ก็วันนี้ Kru~noo ขอมาประชาสัมพันธ์เรื่องของเครื่องเล่นของนะคะ อ่างเก็บน้ำชัฏป่าหวายเป็นศูนย์ออกกำลังกาย แต่ส่วนนี้จะเป็นโซนของเด็กเพื่อ เอ่อฝึกพัฒนาการต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจ้งกันนะคะว่าเราควรจะรักษาเครื่องเล่นของเราให้อย่างไรได้นานๆ ไปชมกันค่ะ กฎระเบียบการใช้เครื่องเล่นนะคะ ห้ามรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มบนเครื่องเล่นและห้ามทิ้งขยะห้ามสูบบุหรี่และใช้เครื่องเล่นด้วยความระมัดระวังอาจจะเป็นอันตรายได้ ก็อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ทุกๆคนค่ะ เครื่องเล่นเป็นของมีค่านะคะ ให้กับเด็กๆหลายคนนะคะ ช่วยฝึกจินตนาการและสร้างสรรค์นะคะ สมองกล้ามเนื้อ หัวใจนะคะ ให้เกิดเป็นไงคะ เพิ่มหยักในสมอง แล้วก็จะฉลาดขึ้นถ้าเด็กๆได้เล่น แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีหลายคนนะคะ เมื่อเช้าก็มีกลุ่มนักวิ่งแจ้งมาว่ามี น้องนะคะ มาสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ เอาอาหารไปทานเนาะ ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ เอาไว้ให้เป็นประโยชน์กับเด็กๆจริงๆนะคะ ช่วยกันดูแลรักษา เพราะว่า เราทำด้วยวัสดุเป็นไม้ พอวัสดุเป็นไม้ปั๊บมันก็จะแตกหักเสียหายง่าย มันไม่ได้เหมือนของที่เป็นหินๆนะ ก็ต้องชื่นชมคนที่มีไอเดียในการทำนะคะ มันดูสวยงามมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ มันเป็นจินตนาการ แต่จินตนาการเหล่านี้มันสร้างสรรค์ให้ทุกคนเด็กๆแข็งแรง สุขภาพจิตแข็งแรง สุขภาพกายแข็งแรง แต่ผู้ใหญ่หลายคนนะคะ ก็ขอความร่วมมือ มาช่วยกันรักษา มันสวยงามด้วยนะคะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่ามันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆแล้ว แต่มันยังเป็นภูมิทัศน์ เขาเรียกว่าภูมิทัศน์นะคะ ทำให้ landscape ของที่นี่สวยงาม ใครมาแล้วก็อยากมาเที่ยวค่ะ นะคะ อยากให้ทุกคนร่วมมือแล้วก็ร่วมใจกันดูแลปกปักรักษานะคะ ก็ฝากนะคะ ประชาสัมพันธ์ใครที่นี่มันสวยก่อนสวยก่อนสวยก่อนพอขอมาวิวสวยก่อนนะคะ ใครที่เห็นพบเห็นนะคะ ก็ช่วยถ่ายรูปนะคะ แล้วเราก็มาลงในกลุ่มสวนผึ้งบ้านฉันลงในกลุ่มนะคะ ของชัฏป่าหวายเนาะ แต่เราก็คงจะต้องเบลอมาเบลอหน้าว่าอันนี้เป็นลูกหลานใครที่มาใช้เครื่องเล่น ที่ไม่เป็นประโยชน์กับเด็กๆ หรือใช้เครื่องเล่นที่ผิดวิธีสำหรับผู้ใหญ่ที่ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเรามีไว้ให้เด็กๆเท่านั้น ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ เช้านี้กลุ่มนักวิ่งเราก็มาวิ่งกัน เราก็อยากรณรงค์ให้ทุกคนนะคะ ดูแลรักษานะคะ เครื่องเล่นของเด็กๆไว้ให้ใช้ได้นานๆ แล้วก็มันสวยงามค่ะทุกคน มันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ นี่เนาะ ก็ทุกชิ้นนะคะ กว่าจะทำได้ ก็ขอชื่นชมคนทำ ขอชื่นชมเทศบาลชัฏป่าหวายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำเครื่องเล่นอันนี้ให้ดูสวยงาม แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ สังคมแล้วก็ส่วนรวม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ